รีวิวชุดถังกรองน้ำใช้นะครับ เป็นระบบถังกรอง ระบบ 4 ขั้นตอนนะครับ ซึ่งชุดนี้จะเหมาะสำหรับกรองน้ำบาดาลนะครับ ที่เจาะจากใต้ดินขึ้นมา แล้วก็เจอปัญหาเรื่องคราบหินปูนนะครับ เรื่องคราบสนิมเหล็กนะครับ หรือเรื่องกลิ่นเหม็นอาบน้ำแล้วคันนะครับ ก็เกิดจากพวกสารพิษสารเคมีนะครับ ที่ซึมลงในบ่อบาดาลนะครับ ตามแหล่งธรรมชาตินะครับ ก็ ต้องผ่านชุดถังกรองชุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นสเปคที่เราออกแบบมานะครับ เป็นระบบกรอง 4 ขั้นตอนนะครับ ก็จะช่วยทำให้นะครับน้ำใช้น้ำประปาใช้ในบ้านนะครับ ไม่เกิดปัญหาเรื่องคราบสนิมเหล็กคราบหินปูนนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นคราบลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นคราบสีขาวแคลเซียม หรือว่าหินปูนนะครับทำให้สุขภัณฑ์หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านพังนะครับ อุดตันได้นะครับ อันนี้คราบสีเหลืองก็จะเป็นคราบสนิมเหล็กนะครับ เกิดจากแหล่งน้ำบาดาลที่มี สนิมเหล็กนะครับ ขั้นตอนนะครับก็จะสูบน้ำ จากปั๊มบาดาลนะครับ มาใส่พักไว้ที่โอ่งถังเก็บน้ำนะครับ เสร็จแล้วใช้ปั๊มนะครับ ดูดน้ำดันผ่านระบบถังกรองไฟเบอร์กลาสนะครับ ถังกรองไฟเบอร์กลาสก็จะเป็นถังขนาด 10 นิ้ว สูง 54 นิ้วนะครับ จะบรรจุสารกรองแมงกานีสกรองกำจัดสนิมเหล็กในน้ำนะครับ ก็จะช่วยทำให้น้ำไม่มีคราบสีเหลืองลักษณะแบบนี้นะครับ ก็กำจัดได้ประมาณ 80-90% นะครับ ส่วนชุดถังกรอง 2 จะเป็นถังกรองคาร์บอนนะครับกรองดับพวกกลิ่นนะครับ พวกสีหรือว่ากลิ่นก๊าซไข่เน่านะครับ หรือพวกคลอรีนนะครับ ส่วนถังที่ 3 ก็จะเป็นถังกรองเรซินนะครับ ช่วยกรองคราบหินปูนนะครับ ชุดนี้เราจะใส่เป็นหัว auto valve นะครับ ซึ่งจะมีการตั้งโปรแกรมละดูดน้ำเกลือจากถัง PE นะครับ เข้าไปฟื้นฟูเม็ดเรซินทำให้เม็ดเรซินสะอาดนะครับทำให้มีประสิทธิภาพในการกรองคราบหินปูนได้นะครับ ส่วนชุดกรองสุดท้ายนะครับ แล้วก็จะเป็นชุดกรอง 5 ไมครอนนะครับ ช่วยดักพวกเศษดินเศษทรายฝุ่นละอองทำให้น้ำใสนะครับ ก็ชุดนี้นะครับเป็นสเปคที่ เหมาะสำหรับกรองน้ำใช้ในบ้านทำให้สุขภัณฑ์เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องซักผ้านะครับ หรือว่าเครื่องใช้ก๊อกน้ำฝักบัวนะครับ ไม่อุดตันไม่เป็นคราบนะครับ ชุดนี้เรามาโปรโมชั่นจาก 39,000 บาท ลดเหลือ 29,000 บาทนะครับ สินค้ารับประกัน 1 ปีนะครับ ซึ่งถังกรองจะเป็นถังไฟเบอร์กลาสอายุการใช้งานได้ 10 กว่าปีนะครับ ส่วนสารกรองที่อยู่ข้างในใช้ได้ 2 ปีนะครับ เปลี่ยนทีหนึ่งนะครับ ซึ่งจะบรรจุถังละ สารกรองถังละ 50 ลิตรนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงบ้านลูกค้านะครับ ก็ตอนนี้หน้างานเราอยู่ที่อำเภอ วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นบ้านพักตากอากาศนะครับของผู้บริหารนะครับ
ผมทำไม้ขนไว้ คนเกลือ
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านลูกค้านะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นบ้านอยู่เนินเขานะครับ ให้ดูนะครับ ก็จะทำชุดกรองน้ำบาดาลเหมาะสำหรับกรองน้ำใช้นะครับ ไม่เหมาะสำหรับดื่มนะครับ ก็จะทำให้น้ำใช้ในบ้านไม่เป็นคราบหินปูนนะครับ ไม่เป็นคราบสนิมนะครับ ทำให้สุขภัณฑ์ในบ้านไม่อุดตันนะครับ ก็พวกกระบงกระเบื้องไม่เสียหายนะครับ ก็ใครสนใจติดต่อเข้ามาที่หจก.ไทยวอเตอร์สโตร์เบอร์โทรศัพท์ 0813076552 เบอร์โทรศัพท์อีกเบอร์หนึ่ง 0896690608 นะครับ ก็สินค้าเรารับประกัน 1 ปีนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ทั้งติดตามในช่อง TikTok นะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อในตะกร้าได้นะครับ สวัสดีครับ